สวัสดีค่ะเจอกันนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมเกมอาหารกับพี่กันนะคะ วันนี้ เห็นกล้องมาชัดเพราะเรา ไม่ได้ปรับเลยนะ เราไม่รู้จักการปรับใช่นะเราก็เลยคิดว่าเอาทำแบบนี้ดีกว่าอาจจะเล่นเป็นชั่วโมงทำไปด้วยไม่รู้จะได้ป่ะเนาะ เรามาเล่นเพื่อสนุกเพื่อนทุกข์ไรกัน ขอไม่เล่นซ้อนรำ เฮ้ยใครปาระเบิดนี่ แป๊บนึงขอนี่ก่อน ใครวะ แอะ
โอ้ย
พี่เวียตายไหม อ๋อพี่เวียเป็นทหารฆ่าแล้วนี่เอง เลวโคตร
ไอ้โง่ พี่ถึงพูดไง ระวังไว้หน่อยก็ดีนะ
ใจร้อย
พี่เกือบตายแล้วไง
เป็นผีกระสือมาหลอกเลย
ไอ้นี่ไงทุเรศมาก
อ้างอากอากอาก
พี่ก็ประมาทเหมือนกัน
เป็นกรรมตามสนอ
แล้วมันก็โดนเป็นกรรมตามสนอง
ง เป็นกรรมตามสนอง กลับมากันต่อนะคะเมื่อกี้ตัดพอจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเกินไปนะคะ พี่ต้องไปทานคนเดียวดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนแอบฆ่าหมดอะ ไปบอกเพื่อน เฮ้ยลูกกระสุนหมดแป๊บนึงขอเติมก่อน
ไอ้ทุเรศเลยนี่ก็ประมาท
เวรกรรมตามสนอ
ครับ
ง
เล่นเกม ครับเล่นเกมครับ น้องก็เล่นทำไมครับ
ไปกันเลยนะคะ
ไม่อะแค่นี้ครับ
เดี๋ยวได้ดับหนึ่งเหมือนเดิมนะโอ้ยดับสองนี่นะ
ไหนเราไม่เห็นไหมล่ะ
นี่มันแย่เหลือเกินแล้วแต่ เราต้องแอบเนียนๆไม่อยากให้พวกมันรู้ว่า
แล้วก็ควรระวังให้ดีนะ รู้สึกว่า
แล้วขอตัดนะคะ
ใครกันมายิงพี่
กลับมากันต่อค่ะเมื่อกี้ลืมอัดนะคะ พี่พูดมั่งดีพี่เปียพูดมั่ง ยอปะตั้งหา
ไอ้ทุเรศ
สุภาษิตของฉัน เราต้องเป็นหมารอบกัด นั่นไง ฉันจะเป็นตามสัญญา
ไอ้เวรเมื่อกี้เกือบตาย
ตัดนะคะปึ๊บเมื่อกี้ลืมอ่านอีกแล้วนะคะ ก็ต้องเติมของเนาะเพื่อนไปก่อนเลย แป๊บนึงขอเติมลูกกระสุนก่อนเพื่อนจะเกิดอะไรปัญหาช่วยเลย อ้าวคิดว่าพี่เบียร์นะเนี่ย มากันต่อนะคะอ้อยอ้อยชนอีก เราต้องตัดทุกครั้งเพราะมันจะอาจจะเสียเวลามากนะคะโมก็ขออภัยอย่างยิ่งด้วยค่ะที่อาจจะเวลามากนะเนาะเพราะเราไม่เข้าใจเนาะคะก็หลายอย่างเนาะ ก็ต้องดูหลายอย่างเนาะเพราะเรื่องที่เราไม่เข้าใจบ้างอะเนาะ อาจจะมีปัญหาอะไร ใครวะไอหาเป็ด ไม่ใช่มันไม่จะเป็นจริงนะเปียจ๋า ไปกันเลย นะคะเราจะไปกันเลย
สอนวิชาประจำชั้นอีกแล้ว
เราจะมาทางไหนก็เรื่องของดิฉันนะคะ ข้อดิฉันน่ะดีนะคะ อย่าต้องให้ โกรธนะคะ ไม่ใช่เพื่อนโดนฆ่าหมดเลยแต่ฉันคนเดียวนะ เฮ้ยขึ้น เฮ้ย ขึ้นไม่ได้
ตัวฆ่าเพื่อนคือตัวพี่เนี่ยแหละ เอาพี่เป็นตัวอันตรายเปล่า
อันน่าเกลียด
แล้วรอใคร
ใครไปแล้วค่ะ
เอาแล้วบ้านอยู่คนเดียวแล้วครับ
อ้าว ใครวะ
แต่ปัญหาคือบ้านจะมากับใครเนี่ยแหละ
มาคนเดียวเนี่ยจะมาใคร
ป่าไม่เจอใครกันแน่
ไม่รู้สิเราซุ่มเงียบก่อนแหละ โอเค ไม่มีคนก็ช่าง นั่นไง ไอตัวนั้นไง อ้าวผิดคนนี่หว่า
พี่ไอ้พาอย่าใจ
เขาไม่ได้ใจดีฉันใจชั่ว ฉันไม่ได้โง่เหมือนคนอื่นนะ บอกไว้ให้ เดี๋ยวแอบก่อนแอบเนียนๆก่อน แอบเนียนๆก่อนอย่าให้ใครรู้นะคะฉันจะซ่อนโยเกิร์ตไว้ตรงนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวใครรู้เดี๋ยวใครแยกไปหมดนะคะโย What the miss ขอบอกไว้ก่อนนะ อ้าวตายได้ไงซี่แหแก เพื่อนเบียโก เล่นตรงข้ามกับเพื่อน เพราะเราไม่เคยไปเหมือนเพื่อนเลย ชม เอือ
อาก็โดนเพื่อน
ทุบกำแพงอร่อยเลยอูมามิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์
แต่ไม่เจอโยกิเลย
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายอาจจะเล่นนิดเขาอาจจะเล่นนิดเดียวขออภัยนะคะเขาบอกว่าห้ามเกิน15เนาะแล้วก็เลยเล่นได้แค่ถึงไม่กี่วินาทีก็ขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะบ๊ายบาย
แต่ว่ามาเล่น ก็เริ่มใหม่นะครับ